มูลนิธิสกุลรอมลี ซอยอ่อนนุช ห้าสิบเก้า จัดงานเพื่อหารายได้สร้างอาคารเรียนสอนศาสนา ในวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอเชิญพี่น้องผู้มีจิตศรัทธาไปร่วมดื่มน้ำชาและจับจ่ายซื้ออาหารในงาน ในงานมีอาหารมากมายทั้งคาวหวานจำหน่ายให้กับพี่น้องค่ะ งานนี้ซาร่าก็จัดขนมของซาร่าส่งไปที่งานด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ก็ไปเลือกวัตถุดิบด้วยตัวเองเลย พร้อมกับตีน้ำสลัดสูตรเด็ดค่ะ สูตรพริกไทยดำมะนาวคั้นสด ซึ่งเป็นสูตรน้ำสลัดโบราณที่ไม่เหมือนใคร รับรองเลยว่าถ้าใครได้เคยชิมจะรู้ค่ะ ท่านใดที่ไม่เคยลองสัมผัสลิ้มรสขอเชิญที่งานนี้เลยค่ะ แล้วจะรู้ว่าไม่เหมือนใครแบบไหน ซึ่งงานนี้ซาร่าก็คัดสรรวัตถุดิบอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นโบโลน่าและไก่หยอง และมีแซนด์วิชพริกเผาด้วยค่ะ สูตรเด็ดของที่นี่รสชาติไม่เหมือนใครจริงๆ จากนั้นซาร่าก็ได้ทำขนมปังหลากหลายไส้ด้วยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปชมกันว่าขนมปังมีไส้อะไรบ้าง เริ่มจากเนยสด บัตเตอร์ครีมฝอยทอง น่าทานไหมคะ บอกเลยว่าทำสุดฝีมือสูตรเดียวกันกับที่ขายในเพจกินปังกัน ขนมฮาลาลเพื่อมุสลิมและคนออนไลน์ค่ะ บันลูกเกดตามด้วยขนมปังพิซซ่าหน้าไส้กรอก และก็ไส้กรอกหนังกรอบ เป็นไส้กรอกอย่างดีเลยค่ะทุกคน คัดสรรอย่างดีเลยพิซซ่าก็น่าจะเต็มแน่นๆเลยค่ะ โรยข้าวโพดด้วย ถูกใจคอข้าวโพดแหละค่ะงานนี้ ขนมปังไส้แฮมไก่ราดมายองเนส ซึ่งก็ใช้แฮมอย่างดีเช่นกัน นี่ค่ะ หน้าตาของขนมจะส่งไปที่งานซอยอ่อนนุช ห้าสิบเก้า เรียบร้อยแล้ว ตามไปอุดหนุนกันนะคะ ขอให้อัลเลาะห์ตอบแทนในทุกความดีค่ะ